เบื่อแล้วสีผมเดิมๆวันนี้มาเติมสีสันให้เส้นผมด้วยสีเรืองแสงกันครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราได้เตรียมผมน้องนางแบบของน้องน้ำเรานะครับที่ซึ่งฟอกเอาไว้แล้วนะครับผมได้ถึงระดับ 9 แล้วนะครับแล้วเราจะเตรียมการไปลงสีใหม่นะครับผมเพื่อให้ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็เท่มีสไตล์โดยการแบ่งผมเป็น 2 ชั้นนะครับผมชั้นบนกับชั้นล่างให้ดูเป็นแบบ inner นะครับผมโดยที่เราจะแบ่งข้างบนให้น้อยหน่อยนะครับวันนี้เพื่อให้สีข้างล่างดูโดดเด่นเท่มีสไตล์นะครับผมเหมาะกับน้องน้ำของเรานะครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ หลังจากการทำสีผมเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกใช้ Dipso Secret Smoothing and Repair Collagen เพื่อฟื้นฟูสภาพผมของน้องนางแบบให้กลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสีผมของน้องน้ำของเราวันนี้นะครับผมเราก็ได้เนรมิตสีที่เฉียวเปรี้ยวเข้ากับลุคของน้องเขานะครับผมซึ่งทำให้น้องเขาดูมี character ที่โดดเด่นไปอีกหนึ่งแบบนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมเราก็เลือกสี Color Me เป็นสีชมพูพาสเทลใส่ไว้ด้านล่างของชั้นผมนะครับซึ่งเป็นท่อนล่างที่เราทำสีสวยเลยนะครับผมส่วนด้านบนเราเลือกเป็นสี Hair Color S08 นะครับผมใส่ลงไปเส้นผมด้านบนนะครับเพื่อให้เกิดสีเทานะครับผมและความโดดเด่นดูมีมิติเวลาน้องเขาเสยผมนะครับผมก็จะได้ ความสวยงามออกมาแบบนี้นะครับผมเหมาะกับน้องน้ำมากเลยนะครับวันนี้นะนอกจากสวยแบบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับอีกหนึ่งลุคของน้องเรานะครับในยามค่ำคืนนะครับในเวลางานปาร์ตี้ของเราว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ